สวัสดีครับ วันนี้บีหรุซังก็จะมารีวิววิธีการฉีดวัคซีนในญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือเป็นวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด -19 นั่นเองนะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการฉีดวัคซีนมาตั้งนานละ สมัยแรกๆเลยเนี่ยก็จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อย่างเช่นหมอพยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในโรงพยาบาลอะไรเนี้ยก็คือจะฉีดเป็นล็อตแรกๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภท แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกคือผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 75 ปีขึ้นไปนะครับ พวกนี้ก็จะได้ฉีดก่อนเป็นอันดับแรกๆ แล้วก็ตามมาด้วยคนที่อายุ 65 ปีถึง 75 ปี อันนี้เป็นล็อตที่ 2 นะครับ ส่วนล็อตที่ 3 ก็จะเป็นคนที่อายุต่ำกว่า 65 ปี และมีโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคนปกติทั่วไป ซึ่งบีหรุซังเนี่ยจะอยู่ในล็อตสุดท้ายเลยนะครับ คือหน้าอาจจะแก่มากแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไม่ถึง 65 นะจะบอกให้ แล้วก็ยังไม่มีโรคประจำตัวนะครับ จริงๆก็มีแหละ แต่ว่าเป็นโรคประจำตัวแบบนิดหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่ถือว่าเข้าข่ายในการที่จะต้องได้รับวัคซีนก่อนล่วงหน้านะครับ ก็จะเป็นประเภทธรรมดา ทีนี้เนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีวัคซีนอยู่ 2 วัคซีนหลักก็จะมีอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ก็คือยี่ห้อไฟเซอร์กับยี่ห้อโมเดอร์นานั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยบีหรุซังก็ได้รับจดหมายญี่ปุ่นเวลาเขาจะฉีดวัคซีนเนี่ยเขาจะให้จดหมายมาที่บ้าน โดยที่เราไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรเลย เน้นย้ำว่าไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรเลย อยู่ที่บ้านรอจดหมายเท่านั้นเอง เพราะว่าที่เขตเนี่ยเขามีสำมะโนครัวของคนทุกคนในญี่ปุ่น คนที่อาศัยในญี่ปุ่นเขามีครบหมดแล้ว เขาก็จะส่งคูปองเนี่ยไปที่บ้านของเจ้าตัวนั้นนะครับ แล้วในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีปัญหา มันจะไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าอ้าว อยู่โต ชื่ออยู่โตเกียว แต่ว่าตัวไปอยู่โอซาก้าอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาแบบนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแจ้งย้ายที่อยู่ภายในกี่วันเขามีกฎหมายกำหนดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปรษณีย์ก็ไปถึงแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นบีหรุซังก็เลยได้รับจดหมายอันนี้มา อาจจะมาช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงนะครับ ในจดหมายเนี่ยก็จะบอกว่าเป็น คูปองฉีดวัคซีนของโควิดนั่นเอง แกะมาเลยเนี่ยมันจะมีอันนี้อันแรกเลยก็จะเป็น สติกเกอร์ ก็จะมีรายละเอียดนะครับก็จะมีสติกเกอร์ มีล็อตไม่ใช่ล็อตสิ มีหมายเลขนะครับ ก็หมายเลขเนี่ยเป็นหมายเลขที่ใช้ในการลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็จะมีใบ แบบสอบถาม ว่าเราอายุเกิน 65 หรือยังเคยฉีดวัคซีนอันนี้มาก่อนหรือเปล่า ฉีดแล้วครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 มีโรคประจำตัวไหม แล้วก็ ก่อนหน้านี้มีอาการเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าก็คือ กรอกตามที่เขาคำถามมานะครับ แล้วก็จะมีใบ เขาเรียกว่า ใบคู่มือหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาเรียกใบคู่มือหรือเปล่าเซสเมโชนะครับคือใบนี้จะเป็นใบคู่มือของวัคซีนโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์นะครับใครฉีดไฟเซอร์ก็อ่านใบไฟเซอร์ใครฉีดโมเดอร์นาก็อ่านใบโมเดอร์นานะครับในนี้ก็จะบอกว่า ในนี้มี จะต้องอย่างสมมติฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมไฟเซอร์จะต้องฉีดทั้งหมด2เข็มแล้วก็จะต้องห่าง3อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับฉีดก็คือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ แล้วก็ผู้ที่รับวัคซีนต้องอายุเกิน12ปีขึ้นไปปริมาณการฉีด1ครั้ง 0.3 มิลลิลิตรฉีด2ครั้งอะไรฮะแล้วก็ฉีดแล้วก็จะมีอาการอย่างไรบ้างก็จะเขียนเป็นคู่มือมาเลยว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้ก็อ่านเองว่าจะไฟเซอร์หรือจะโมเดอร์นานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยการที่เราจะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยเราเลือกได้ด้วยว่าเราจะวัคซีนอะไร ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการจะฉีดไฟเซอร์นะครับเราก็ไปตามศูนย์ของเขตนั้นๆตามศูนย์ที่เขตนั้นจัดให้นะครับภายในบิวซังอยู่ในเขตโชฟุเนี่ยตามศูนย์ก็อาจจะมีแบบหน้าสถานีรถไฟหรือว่าโรงพยาบาลหรือคลินิกในเขตโชฟุอะไรเนี่ยก็จะได้ฉีดไฟเซอร์ ถ้าใครอยากฉีดโมเดอร์นาก็ไปลงทะเบียนกับ กองกำลังป้องกันตนเองนะครับเป็นศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ฉีดวัคซีนของกองกำลังป้องกันตัวเอง ตรงนั้นก็จะได้ฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับแต่ว่าบิวซังก็ขอเป็นไฟเซอร์แล้วกันเพราะว่ามันสะดวกมันใกล้ๆบ้านนะครับ ทีนี้เวลาลงทะเบียนเนี่ย ในเขตบิวซังเนี่ยเนื่องจากเป็นการฉีดวัคซีนที่ช้ามากนะครับคือคำว่าช้าเนี่ยเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคือขาดแคลนมากนะครับในการฉีดวัคซีนก็เลยช้ามาก จนวัคซีนคูปองได้แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เพราะว่าคนที่อายุเกิน65ยังฉีดไม่หมดแล้วก็ต้องรอว่าล็อตนี้จบไปก่อนพอล็อตนี้จบไปปุ๊บก็อาจต่ำกว่า65แต่ต้องมีโรคประจำตัวใช่ไหมครับล็อตนี้ยังไม่เริ่มฉีดเลยบิวซังก็จะต้องรอไปอีกนะครับจองในระบบก็ยังจองไม่ได้เพราะเขาบอกว่าคุณอะอายุ ยังไม่ถึงแต่หน้าตาคุณอาจจะถึงแล้วแต่ว่าอายุคุณยังไม่ถึง <laughs> ก็เลยไม่ได้นะครับ บิวซังก็เลยขี้เกียจรอละ ก็ไปฉีด ที่เขตอื่นเลยแล้วกันบิวซังก็นั่งแบบไล่โทรศัพท์เลยนะจาก เขตโชฟุโทรไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึงชิบูย่าจนถึงชินจูกุชิบูย่าอ่ะก็เลยไปได้ฉีดที่เขตชิบูย่านะครับก็เลยจองวัคซีนมาที่เขตชิบูย่าแล้วเวลาก่อนจองวัคซีนเนี่ยไม่ใช่ว่า เราจองวันนี้ปุ๊บเอ้ยพรุ่งนี้หมอเราขอไปฉีดเลยนะอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาจะต้องมีการสั่งวัคซีนมาจากศูนย์กลางเนี่ยล่วงหน้าก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องจองก่อน1สัปดาห์ล่วงหน้าสมมติเราโทรจองวันนี้วันที่จะได้วัคซีนเร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้าวันเดียวกัน บิวซังจะได้ฉีดวัคซีนพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่า ฉีดวัคซีนอย่างไร เอาวันนี้เราก็เดินทางมาที่ชิบูย่าเพื่อที่จะมาฉีดวัคซีนกัน เราได้ทำการนัดหมอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอน บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวหาคลินิกก่อนแล้วก็ขึ้นไปฉีดจิ้มวัคซีนกัน เราก็เดินเข้ามาในตึกเรียบร้อยแล้วกว่าจะหาที่ได้นี่แบบว่าตึกโอ้โห วกวนซะแบบว่าอย่างเขาวงกต นี่เลยเราก็มาถ่ายแล้วก็มาฉีดวัคซีนกันที่คลินิกเลย นิกเกงคลินิก นี่เขามีป้ายบอกว่าอันนี้ที่เนี่ยฉีดไฟเซอร์ด้วยนะนี่เห็นไหมเขามีป้ายรับประกันว่าฉีดไฟเซอร์ อันนี้เราก็นั่งรอหมอก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคิดว่าน่าจะพักกลางวันอยู่คุณหมอยังไม่มาเราก็รอไปก่อน ตัวสวัสดี เดี๋ยวจะเริ่มฉีดยากันแล้ว
このความดัน
ไม่ต้องวัดอ่ะเขาดันทีๆอยู่แล้ว เสียวไส้จังเลย
アルコールで消毒しますね。
あ、もう打ってる。
はい、大丈夫ですね。
今、これ。
大丈夫。
大丈夫ですね。
いきますよ。
はい。
はい。しびれないですか？大丈夫？
あ、大丈夫ですね。
大丈夫。
何？
あ、終わりました。
また。
は、先生。
まだまだ。
先生、1日入れちゃっていいですか？
今電話？
いや、違います。
まだわかんない。もうぐじぐじしてんだよ。
はい、終わり。
あ、ありがとうございました。
で、先生、この
押さえるだけ。はい。
はい。
請求は、月末締めで金額で
เสร็จแล้ว จิ้มเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ให้นั่งรอในคลินิกประมาณ 15 นาทีก่อน เราก็ออกจากคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอฉีดเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้นั่งพักประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วเขาก็จะแบบว่ามีคู่มือมาให้ว่าไม่ใช่คู่มืออ่ะคือเป็นโพยบอกให้ว่า หลังจากฉีดแล้วเนี่ยประมาณ 50% นะก็จะมีอาการ ปวดหัวหรือว่ามีไข้หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ 10-15% จะมีอาการแบบไหนน้อยกว่า 10% เป็นแบบไหน คือให้เราระวังตัวจะมีโอกาสแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรที่แบบผิดปกติกับร่างกายเราเนี่ยก็ให้ติดต่อไปเบอร์นี้เบอร์นี้อะไรเงี้ยเผื่อใกล้ตายก็เรียกโทรเรียกรถมารับศพได้เลยอะไรประมาณเช่นนั้น แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำการนัดครั้งต่อไปอีก 3 สัปดาห์ อีก 3 สัปดาห์ก็จะมาจิ้มอีก 1 ที ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการจิ้มวัคซีนนั่นเอง ตอนนี้บิวซังก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะกลับมาก็คือใช้เวลานิดนึงเพราะว่าหาอะไรกินอยู่นะครับ พอกลับมาแล้วเนี่ยทิ้งเวลาไว้ประมาณตอนเนี้ย ประมาณ 6 ชั่วโมงหลังจากฉีดวัคซีนนะครับ ก็ไม่รู้สึกมีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าจะรู้สึกเจ็บตรงที่ตรงรูจิ้มอ่ะมันเจ็บเหมือนกับว่าเจาะเลือดแล้วเราเจ็บตรงแผลที่โดนเจาะแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่มีอาการปวดหรืออะไรเลยตรงนี้นะครับ ซึ่งต่างกับเจ๊หนิงบิวซังไปฉีดกับเจ๊หนิงนะครับ เจ๊หนิงบอกว่าเจ๊หนิงจะปวดบริเวณรอบๆแผลที่ฉีดนะครับ ก็เลยถามว่าตอนเจ๊หนิงฉีดอะเจ๊หนิงเกร็งหรือเปล่า เจ๊หนิงบอกเออใช่เพราะว่าเสียวไงก็เลยเหมือนเกร็งแขนตอนฉีด ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราเกร็งแขนเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นได้รับบาดเจ็บมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเจ็บปวดหรือเปล่านะครับ ก็เลยเป็นข้อเตือนใจไว้ว่าถ้าเกิดใครไปฉีดอย่าเกร็ง อย่าเบ่งกล้ามตอนฉีดนะครับ ให้แบบทิ้งแขนปล่อยตามสบายๆ เวลาเกร็งเนี่ยให้มาเกร็งที่ปากกับหน้าตาเหมือนที่บิวซังทำอย่างนั้นแทนนะครับ จะได้ไม่เจ็บแผลหลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างการไปฉีดวัคซีนของบิวซังในวันนี้ ไว้คลิปหน้าบิวซังจะทำอะไรติดตามตอนต่อไป วันนี้ไปนอนก่อนแล้วบ๊ายบาย